วันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระธนวัฒน์จากากะวโรหรือพระย้อย เดินทางเข้าพบพันตำรวจตรีถาวรจันทรพล สารวัตรสอบสวนตามหมายเรียกในฐานะพยานที่เกี่ยวข้องกับเงิน สามแสน บาท เพื่อให้นักข่าวนั้นปกปิดข่าวเช้ากับเรื่องราวที่เกิดขึ้น โดยทางนี้ในส่วนเรื่องราวประเด็นที่พระย้อยได้ถูกเปิดเผยว่า มีการได้ไปหาสู่และพบสีกาภรรยานั้น ในส่วนของเรื่องนี้พระย้อยก็ได้ออกมายอมรับว่าเกิดขึ้นจริง แต่เป็นการเดินทางไปเพื่อพบแพทย์ ไปเช้าเย็นกลับ และพร้อมที่จะสึกวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ก็ได้ไม่มีปัญหา แต่ไม่ใช่การปาราชิกเหมือนกับอดีตพระกาโตะ สิ่งที่ตนเองทำนั้นก็เพื่อปกป้องพระพุทธศาสนา ไม่ได้อิจฉาพระกาโตะ และไม่ได้ดิสเครดิตใคร แต่ทำไปเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาเท่านั้น ส่วนทางด้านพระครูวินัยทรสุวิจักรปณทางวโรหรือพระดอน ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดวังตะวันออก ที่มีหมายจับคดีเช็คเด้งนั้น นับตั้งแต่เกิดเรื่องจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่ทราบว่าหายตัวไปไหน และก็ยังไม่มีใครที่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้